สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นาราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรสนุกสนุกไปดูกันเลย ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สีชมพูหน้าหมู่บ้านกันเลยค่ะ ไปกันเลย
แล้ววันนี้ NADA จะไปกับรถจักรยานคู่ใจนะคะ ไปค่ะ เป็นไงบ้างคะ ลมเย็นดีไหมคะ
ลมดีมากเลย
จากบ้านไปถึงต้นไม้สีชมพูใช้ระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงแยกแล้วเบรกก่อนลูก เด็กๆจำไว้นะคะ เวลาจะถึงสี่แยกแล้วเราต้องเบรกแล้วเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนว่ามีรถไหม ถ้าไม่มีก็ let's go เวลาขี่ตั้งชิดริมฟุตบาทด้วยนะครับ
นี่คือสนามเด็กเล่นนะคะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาดูอะไรคะ
ต้นดอกไม้ค่ะ
สีอะไรเอ่ย
ชมพูนั่นเองค่ะ
โอ้ย โอ้ยร่วงเต็มเลยอะ
ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ
เรายังไม่ให้เพื่อนๆดูข้างบนนะคะ เราให้ดูที่พื้นก่อนว่าดอกมันสวยขนาดไหน
ทุกคนดูทางเข้าสิสวยมากเลยค่ะ ดูสิ ทุกคนเห็นไหมคะ
ว้าว
มีดอกไม้ร่วงเต็มเลยค่ะ
ต้นก็สวย ดอกก็สวย
คล้ายๆต้นซากุระเลยนะคะ แล้วนี่คือดอกที่เราเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ
ว้าว ดอกอะไรเพื่อนๆรู้คอมเมนต์มาให้NADAหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะคือต้นของน้องนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่NADAด้วยนะคะว่าดอกไม้อะไร เพราะพี่NADAชอบมากเลยค่ะ จะซื้อไปปลูกที่บ้าน เอาไปฝากแม่ด้วยนะลูก ไหนเอาให้ให้กล้องดูหน่อยสิคะ ว้าว
นี่ค่ะ น้องก็สวย